สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอยู่กับนาย pop จากเด็กเดินเนื้อกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาทำ ไส้วัวต้มซีอิ๊วนะครับ เดี๋ยวเราดูส่วนประกอบมาเลยนะครับ อันนี้เป็นไส้วัวนะครับ ผมก็ได้ล้างทำความสะอาดอย่างดีนะครับ ก็คือ กลับด้านในด้านนอกแล้วก็ล้างด้วยเกลือ แล้วก็ตัว แป้งมันนะครับ จนเขาแบบไม่มีกลิ่นสาบแล้วนะครับ แล้วก็มีไข่เป็ดนะครับ เต้าหู้ครับ แล้วก็จะมีสามเกลอนะครับพริกไทย ผักชีแล้วก็กระเทียมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ส่วนที่จะเพิ่มความหอมออกมาจะเป็นเครื่องเทศก็มี เป็นผักชีนะครับยี่หร่า กระวานเทศนะแล้วก็ อบเชยนะครับโอเคครับ อีกสักครู่เดี๋ยวมาดูวิธีการทำว่าไอ้เจ้า ไส้วัวต้มซีอิ๊วของผมเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ครับตอนนี้ผมก็เริ่มลงมือทำไปแล้วนะครับ โดยเอา ไส้เนี่ยมาต้มนะฮะประมาณ 30 นาทีนะครับ เพื่อเนี่ยกำจัดความมันที่เห็นเหลืองๆคือไขมันวัวนะครับออกไปนะฮะแล้วก็ลดความคาวเขาด้วยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะเอาเนี่ย ไส้วัวที่ สุกดีแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปหั่นเป็นชิ้นๆนะครับ แล้วก็มาต้มกับ ซีอิ๊วต่อไปนะครับ ครับก็มาเริ่มลงมือทำแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ <coughs> ใส่น้ำมันไปในกระทะนะครับ แล้วก็ตามด้วยสามเกลอนะครับ แล้วก็ เม็ดผักชียี่หร่าลงไปด้วยนะครับ ที่ตำไว้เรียบร้อยนะครับ เราจะเริ่มด้วยการ ผัดนะครับ ให้ สามเกลอเนี่ยเขา หอมก่อนนะครับ ใช้ไฟอ่อนนะถ้าไฟแรงเดี๋ยวเขาจะไหม้เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ผัดสามเกลอมาสักพักจนเขาหอมได้ที่นะครับ ผมจะเอาไปเก็บไว้ก่อนนะฮะเราจะทำขั้นตอนต่อไปนะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ได้เอา สามเกลอนะครับไปพักไว้นะแล้วก็เอา น้ำตาลนะครับ น้ำตาลทรายแดงแล้วก็น้ำตาลปี๊บมาผัดกับน้ำมันนะครับ เพื่อต้องการให้ เขาไหม้เกิดเป็นคาราเมลแล้วก็เป็นสีดำนะครับที่เป็น ที่วิธีการทำพะโล้แบบ โบราณนะเพื่อได้สีดำนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันทีนะตอนที่เขา เป็นสีดำนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ผัดจนน้ำตาลปี๊บกับน้ำตาลทรายเนี่ยเขากลายเป็นคาราเมลสีเข้มแล้วนะครับ อย่างนี้ผมก็จะ เติมน้ำลงไปนะครับ เราก็จะได้สี ที่ดำนะครับมาจากน้ำตาลที่เป็นคาราเมลนะครับแต่ถ้าเกิดว่า ต้องการให้ดำกว่านี้เดี๋ยวผมจะเพิ่ม ซีอิ๊วเข้าไปนะฮะซีอิ๊วดำ ดีนะครับ ครับตอนนี้น้ำก็เดือดอีกรอบนะครับผมก็จะใส่นี่เลยครับ ไส้ครับที่ผมเอาไปหั่นเป็นชิ้นพอคำแล้วนะครับ ใส่ไปนะครับ ไข่เป็ดที่ต้มแล้วก็ปอกไว้ร้อยนะครับใส่ไปเลยครับผม สุดท้ายก็เต้าหู้นะครับ ใส่ไปเลย แล้วก็เจ้าสามเกลอนะฮะ ที่ผมรวมเจ้า เม็ดผักชีกับยี่หร่าไปด้วยครับเพิ่มความหอม นี้น้ำน้อยแล้วก็ เติมน้ำนะครับ เราจะตุ๋นต่อประมาณ1ชั่วโมงนะฮะน้ำก็ต้อง เยอะสักนิดนะเดี๋ยวก็แห้ง ทีนี้ เบื้องต้นผมก็จะปรุงรสไปบางส่วนก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาชิมอีกทีนึงก็จะ ใช้ นี่ครับซอสปรุงรส ฝาเหลืองนะครับ ทำให้น้ำสีเข้มลงด้วยนะครับ ซอสฝาเขียวนะครับ ก็ซีอิ๊วดำนะครับ ประมาณนี้สีก็น่าจะ พอใช้ได้แล้วนะครับ แล้วก็ยังมีเครื่องเทศอีก2อย่างนะยังไม่ใส่ก็ ใส่ไปเลยนะครับ อบเชยแล้วก็ กระวานเทศนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะปิดฝาเนี่ยตุ๋นไว้อย่างนี้ ไปสักประมาณชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันอีกทีว่า เราจะต้องเติมหวานเติมเค็มอะไรไปเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ผมได้ต้มไส้เนี่ยมาประมาณสัก 20 นาทีแล้วนะครับเดี๋ยวจะมีการปรุงรสแล้วที่ผมชิมไปเบื้องต้นแล้ว ความหวานเขาได้นะฮะแต่ว่ายังขาดความเค็มอยู่ก็จะเติม เกลือเข้าไปนะครับ ผมเป็นคนไม่ชอบทานหวานนะฉะนั้น น้ำที่ผมจะปรุงเนี่ยมันจะ <coughs> เป็นลักษณะที่จะ <coughs> เค็มนำนะครับ แต่ถ้าใครชอบหวานก็แล้วแต่นะครับ ใช้ได้แล้ว พอมีรสชาติที่ต้องการนะครับ ก็ อีกนิดนึงนะ เหล้าจีนนะครับ เพื่อความหอมนะว่ากลมกล่อมนะครับ ไปครับ เดี๋ยวผมจะต้มต่อไปให้จนครบชั่วโมงนะก็ น่าจะได้นะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับ ครับ ก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับ ไส้วัวต้มซีอิ๊ววันนี้นะครับ ก็ดูก็เหมือนพะโล้ครับ เพียงแต่ว่า ผมไม่ได้ทำเป็นพะโล้แบบเต็มตัวนะครับ ก็มีเครื่องแปลกๆมาสองอย่างนะครับ ก็สุดท้ายใช้เวลาเคี่ยวไปประมาณ ชั่วโมงครึ่งนะครับ บวกกับตอนที่ต้มครั้งแรกเนี่ยก็ครึ่งชั่วโมง ก็เป็น2ชั่วโมงก็นานกว่าที่คิดเลยนะครับโอเคครับ เดี๋ยวเราไป จัดจานชิมกันแล้วก็ เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับเมนูไส้วัวต้มซีอิ๊วนะครับ ดูไปดูมาก็เหมือนพะโล้เนี่ยครับ เพียงแต่ว่า เครื่องที่ผมใส่ไปเนี่ยมันไม่ใช่พะโล้เต็มที่นะครับ ขาดบางอย่างไปนะครับ <coughs> เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่านะครับ นี่ไส้นี่ก็เหนียวที่คิดต้องได้ตั้งใจว่าเบ็ดเสร็จไม่น่าเกิน2ชั่วโมงครับ รวมไปเป็น2ชั่วโมงกว่าแล้วนะฮะ น้ำมันก็จะออก เค็มเป็นหลักก็เค็มก็หวานไปแล่มนะครับ แล้วตัวน้ำจิ้มผมก็ทำไว้เป็น เปรี้ยวเผ็ดแล้วก็มีเค็มนิดๆนะครับ ก็น่าจะเข้ากันได้ดี ก็เรียกว่า เข้ากันได้อย่างลงตัวนะครับ เพราะว่า ตัวน้ำพะโล้เขา <coughs> เค็มหวานนะครับ น้ำซีอิ๊วโทษทีครับไม่ใช่พะโล้ทีนี้ ตัวน้ำจิ้มผมเนี่ยก็เปรี้ยวเผ็ดนะฮะเค็มนิดๆก็ เป๊ะเลยนะฮะใช้ได้ ส่วนไส้ก็ เหนียวนุ่มนะครับ จริงถ้าต้มนานอีกสักนิดนึงผมว่าน่าดีกว่านี้นะครับเพียงแต่ผม เวลาไม่พอแล้วเลยจบแค่นี้ก่อนเดี๋ยวค่อยอุ่นต่อนะครับ เดี๋ยวลอง เจ้า <coughs> เต้าหู้ดูนะครับว่าจะ ไงบ้างนะครับ
เกือบ200แห่งแล้วนะ โอ้โห อ่านไม่ไหวเลยนะ108แห่งเนี่ยนะ โอ้ส่วนมากก็จะเป็นคลินิกนะฮะ
ทีมงานผู้สั่งไปทำนะ
ใช่ครับ
คือคนทางนี้กัน108แห่งเลยใช่ครับผมนะ
สักพักก็เอาทั้งวันนะ
โอ้โห
เต้าหู้เขาก็นุ่มดีแล้วก็ ซึมซับกลิ่นของซีอิ๊วเข้าไปได้ดีเลยครับ กลมกล่อมเลยโอเคครับเดี๋ยววันนี้ผมจบคลิป ไส้วัวต้มซีอิ๊วไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับจะได้ จัดการที่เหลือทั้งหมดเลยนะเพราะว่าเป็นมื้อเย็นผมพอดีเลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ